ทีนี้ถ้าเกิดไม่ซ่อมมันจะเป็นอะไรไหม สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาซ่อมท่อไอเสียรถยนต์นะครับท่อไอเสียมันมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็วิธีซ่อมซ่อมยังไงค่าใช้จ่ายหมดเท่าไหร่ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้นะครับ เอารถเก๋งนะฮะมาทำการซ่อมท่อไอเสียนะฮะคอท่อนะฮะคอท่อมันขาดมันแตกนะฮะเพราะว่ามันเป็นสนิม อายุมันเยอะแล้วนะฮะตอนนี้ก็ให้ช่างแกทำอยู่ นะเดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆนะครับ <laughs> พาป้ามาซ่อมท่อนะฮะ นี่นะฮะ นี่ก็คือของเดิมนะครับ ดูร่องรอยอารยธรรมนะฮะ <laughs> ขาดนะฮะ ลุงลิ่งนะครับ ช่างก็เอาท่อแป๊บตัวใหม่นะฮะ แล้วก็ตัด ดัดให้มันได้รูปตามเดิมนะครับโดยใช้เครื่องนี้ เครื่อง ดัดไฟฟ้านะฮะ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำให้อยู่นะฮะ ดัดให้เข้ารูปเดิมนะครับ เดี๋ยวรอดัดเสร็จแล้วเรามาดูกัน นี่ ตอนนี้มีหม้อพัก นะครับอันนึงนะฮะ ก็ถ้าสตาร์ทตอนนี้เสียงก็จะ ดังเลยแหละนะฮะ ดังแต่ก็ดังไม่มากนะครับก็เหมือนพวกไส้ตรงนั่นแหละนะฮะ ก็มีหม้อพักชุดที่2ตรงนี้นะฮะ ผม เพิ่มหม้อพักในรถคันนี้จะมีหม้อพักอยู่2ตัวนะฮะ จะได้ลดเสียงลงเสียงก็จะได้นุ่มนะฮะ นี่ เสียบเข้าไปแล้วฮะ นี่ เดี๋ยวก็ทำการเชื่อมนะฮะ เชื่อม ตรงนู้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็จะมีหู ดึงนะครับ 2-3 จุดนะครับ นี่ตอนนี้ก็ ถึงขั้นตอนการ ยึด ทำขายึดนะครับ เชื่อมขายึดนะฮะ โดยใช้ การ ใช้ไฟนะฮะ ไฟให้มันหลอมละลายเข้าหากันนะฮะไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ ถ้ามันหลอมละลายไม่พอก็ต้องเติมลวดนะฮะ เนี่ยฮะระหว่างช่างทำงานอยู่นะครับผมมาเจอรถช่างนะครับนี่พามาดูอะไรนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่ากระบะ แบบสแตนเลสนะฮะ ก็หายากคือไม่ใช่ว่าหายากหรอกนะฮะแต่ว่ามันมีราคาที่ค่อนข้างจะแพงอยู่นะ นี่เราดูภายนอกนะฮะ นี่ภายนอกก็เป็นรถ ปิกอัพธรรมดานะครับปิกอัพตอนเดียวธรรมดานะฮะแต่พอมาดูที่กระบะนะครับนี่ เป็นกระบะสแตนเลสสงันฮ่าฮ่า ไม่ธรรมดาฮะรถคันนี้ไม่ธรรมดานะฮะข้อดีของสแตนเลสนะครับก็คือมันจะ ไม่เป็นสนิมนะครับมันเหมาะที่จะเอาไปใช้งานบรรทุกพวก ที่เป็นน้ำน้ำทั้งหลายนะฮะกระบะมันจะได้ไม่ผุง่ายนะครับ ถึงรถรุ่นใหม่นะครับจะมีพวกแคลิบอยเนาะแต่ว่ามันสามารถเข้าไปข้างในได้นะแคลิบอยถ้าเกิดว่าแคลิบอยมันรั่วนะครับหรือไม่ก็มันจะเข้าตรงนี้แหละเนี่ย ตรงนี้ เข้ามาข้างหลังนี่แหละ ก็ถ้าเป็นกระบะ แบบนี้นะฮะกระบะสแตนเลสก็จะไม่เป็นสนิมนั่นเองนะฮะนี่เรียบร้อย สวยงามนะครับนี่ สวยงามมาก นี่ ดูงานนะ สวยงามครับสวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของการซ่อมท่อไอเสียนะฮะ หมดตังไปทั้งหมด 300 บาทนะครับ ก็ให้ช่างเขาเดินคอท่อใหม่ นะฮะแล้วก็ทำการเชื่อมทำการประกอบนะครับ เสียงก็เป็นอย่างที่ท่านผู้ชมได้ยินไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดไม่ซ่อมมันจะเป็นอะไรไหมไม่ซ่อมก็คืออย่างแรกก็คือไอเสียนะครับ ที่มันถูกพ่นออกมานะครับ มันจะถูกฟุ้งกระจายบริเวณใต้ท้องรถนะครับ ถ้าเกิดมันมีรูอากาศหรืออะไรสักอย่างนะครับ ที่มันรั่วเข้าไปในห้องโดยสาร ถ้าเราสูดดมเข้าไปเยอะๆเราก็จะเวียนหัวได้นะฮะแล้วก็อีกอย่างเลยนะครับ เสียงนะครับ อย่างก่อนหน้านี้นะครับ ผมเหยียบดูเสียงมัน เอ๊ะมันหายไปไหนไง <laughs> ตอนแรกคิดว่าโอ้ยายแก้วมันหมดหรืออะไรยังสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่รู้เนาะแต่พอเราก้มลงไปดูนะครับ เห็นโอ้เป็นแผลเยอะเลยนะครับ พอไปเปลี่ยนมาเห็นไหมเปลี่ยนเส้นใหม่มาเสียงแบบ มาเต็มๆเลยนะฮะ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย